เอ็ม จี ลุยตลาดรถพลังงานไฟฟ้าเต็มรูปแบบอีกครั้ง ส่ง New MG MAXUS ไนน์ Plus e-MPV เจ็ด ที่นั่ง ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมฟีเจอร์ใหม่อัดแน่น ทั้งดีไซน์ ฟังก์ชัน และความคุ้มค่า ขอราคาสุดเร้าใจ เพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท New MG MAXUS ไนน์ Plus ถูกพัฒนาเพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ ที่ต้องการรถครอบครัวแบบ อี เอ็ม พี วี ครบเครื่องทั้งความปลอดภัย ความสะดวกสบาย และดีไซน์ล้ำสมัย ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟ Daytime Running Light พาดยาวเชื่อมไฟหน้าทั้งสองข้าง ล้ออัลลอย สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ และรองรับการใช้งานนอกสถานที่ด้วยระบบ วี ทู แอล สามารถจ่ายไฟให้อุปกรณ์ภายนอกได้สูงสุด หกจุดหก กิโลวัตต์ ภายในมากับเบาะ วี ไอ พี ลายใหม่ หุ้มหนังสังเคราะห์ ซันรูฟผู้โดยสารตอนหน้า ลำโพง แปด จุด ม่านกันแดดด้านข้าง เชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย และยังมีตัวพับแถว สอง ดีไซน์ใหม่ ใช้งานคล่องตัวขึ้น เอ็ม จี ยังจัดเต็มด้วยข้อเสนอพิเศษ ทั้งประกันภัยชั้นหนึ่งฟรี เอ็ม จี Home Charger พร้อมติดตั้ง และรับประกันแบตเตอรี่ ตลอดอายุการใช้งาน นายพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนาวงศ์ รองกรรมการผู้จัดการ เอ็ม จี ประเทศไทย ยืนยันว่า New MG MAXUS ไนน์ Plus คือคำตอบที่ใช่สำหรับคนมองหา อี เอ็ม พี วี ที่คุ้มค่าที่สุดในตลาดขณะนี้ รถพร้อมทยอยส่งมอบในเดือนสิงหาคมนี้ สนใจสอบถามที่โชว์รูม เอ็ม จี ทั่วประเทศ